ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ อากาศเย็นๆตอนแรงๆนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่ามีของสวยงามมาฝากพี่น้องตอนค่ำๆนะคะ คุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ คุณแม่ไม่ได้ลำเลียงเบอร์นะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ ราคาโยนพิเศษเลยนะนะคะ คุณยายไม่เก็บแล้วค่ะ คุณยายโยนพิเศษค่ะ ราคากระซิบ <coughs> ขออภัยค่ะกระซิบข้างหูเบาๆค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ คุณตาเพราะว่าอากาศมัน มันอันนี้ยื่นกล้องเข้ามาใกล้เลยคุณตา จ้ะ สว่างไหมโอเคไหม ค่ะ คุณยายโยนแล้วนะคะ ชอบผืนไหนมากผืนไหนก็ดูนะคะ ว่าในตาของท่านสวยผืนไหนคะโยนพิเศษแล้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ผ้าไหมมันมีสามตะกอค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่านะคะ คุณตาสว่างไหมตรงนี้ อ่าสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ คุณยายโยนผ้าพิเศษนะคะ ราคาโยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะกระซิบข้างหูเบาๆนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคาโยนแล้วนะคะ คุณยายไม่เก็บแล้วค่ะ โยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนผ้าไหมมันหมี่สามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะ เป็นราคาโยนผ้าไหมพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณยายขอตอบทำลายนะคะ ค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษแล้วนะคะ อากาศเย็นๆตอนแรงๆค่ำๆค่ะ โยนพิเศษคุณยายกับคุณตามาจากธุระค่ะ ก็เลย ทำให้เสร็จค่ะค่ำมากว่านี้ก็ไฟไม่ก็ไม่ค่อยดีค่ะ คุณยายกับคุณตาโยนแล้วนะคะ โยนแล้วค่ะ โยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวๆทุกผืนนะคะ ไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะ ราคาสวยราคางามค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษเลยนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนสวยในตาของท่านผืนไหนทักเข้ามาหาคุณยายไทม์ไลน์ค่ะ ยื่นมือเข้ามาคุณตา เออ ขอผ่านนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นราคาโยนพิเศษนะคะโยนแล้วค่ะคุณยายไม่เก็บนะคะ เป็นราคาโยนพิเศษกระซิบข้างหูเบาๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า อากาศเย็นๆตอนค่ำๆตอนแรงๆนะคะโยนผ้าพิเศษค่ะเป็นราคาโยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ แม่บวรรักเจ้าเก่าค่ะ อากาศเย็นๆยามค่ำๆนะคะมักผืนไหนชอบในตาของท่านผืนไหนสวยในตาของท่านผืนไหนนะคะ แอดไลน์ก็ทักมาไทม์ไลน์นะคะคุณยายตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะภาพไม่สว่างภาพมัวคุณยายขอตอบไทม์ไลน์นะคะเดี๋ยวถ่ายภาพส่งให้ดูไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่ากด เป็นกำลังใจกดติดตามกดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าโยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะเป็นราคาโยนพิเศษแล้วนะคะ คุณยายไม่เก็บแล้วค่ะคุณยายโยนแล้วค่ะ อ่าขอเก็บพัดรอท่านนะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามผืนไหนชอบผืนไหนผืนนี้สวยมากค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกผ้าขึ้นมาค่ะ คุณแม่บ้านพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะชอบผืนไหนทักคุณมาทำลายค่ะทักคุณยายมาทำลายนะคะ สวยโดดเด่นแพรวๆค่ะเป็นสีฟ้าทะเลค่ะสดใสแพรวๆนะคะ สวยงามมากค่ะราคาโยนพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะไปธุระกลับมานะคะก็เลยมาทำงานของคุณตากับคุณยายให้เสร็จนะคะ แม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าผ้าสวยนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่สวยค่ะ คุณยายก็แก่ๆแต่ขายผ้าสวยๆนะคะ ผ้าของคุณยายไม่แก่เหมือนคุณยายนะคะผ้าสวยค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยนะคะ ค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะคุณยายกับคุณตาสู้ๆนะคะเพราะว่ากำลังใจของคุณยายกับคุณตาอยู่ที่ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ขอกระซิบข้างหูเบาๆค่ะคุณยายฝากคลิปละผืนนะคะกับพี่น้องชาวไทยนะคะ ราคาพิเศษค่ะโยนแล้วค่ะโยนค่ะ โยนพิเศษนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมานะคะ ไหมมัดหมี่สามตะกอค่ะราคาโยนพิเศษนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ไม่มีตำหนินะคะคุณยายโยนแล้วค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ กระซิบข้างหูเบาๆนะคะ โดดเด่นแพรวพราวนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะ ค่ะสวยนะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าได้เวลาก็ มาเจ้าเจ้ากับคุณตาสองคนนะคะอากาศเย็นๆตอนแรงๆนะคะยังไม่ได้รับประทานอาหารค่ะ มาจากธุระก็คุณยายกับคุณตาก็เลยมาโยนผ้าพิเศษค่ะ ราคาพิเศษมากค่ะ กระซิบข้างหูเบาๆหนึ่งพันสองร้อยบาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนตอบไทม์ไลน์นะคะทักไลน์มาเลยค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำคุณยายตอบไทม์ไลน์นะคะ ให้ความสะดวกไทม์ไลน์ค่ะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ ค่ะ